สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับศิลายุทธ Channel นะครับ สำหรับวันนี้ผม จะ พาไปตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีลูกค้าโทรมานะครับ ให้ตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง สองอาการ จะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงปัญหาที่พบคืออะไร ติดตามไปรับชมได้เลยครับอ่าก็ พามาพบกับแผงทดลองครับแผงทดลอง ผมตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมไว้ละ โอ้ พอดี มีดื้อๆมาขาย โอเค เราก็ตามไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ หม้อต้มเป็น พลาสติก อ่าดูภาพ โอเคนะครับเครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมสายเพื่อทดลองการทำงานไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ครับทั้งสองเครื่อง หม้อต้มเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งสองเครื่อง แผงทดลองตัวเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์ แต่ว่า หม้อต้ม เป็นทองแดงนะครับ หม้อต้มของเครื่องทำน้ำอุ่น ต่างชนิดกัน มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน nameplate ฮะ nameplate แรงดันน้ำต่ำสุดที่ใช้ สิบสามจุดแปด แรงดันน้ำสูงสุด สามร้อยแปดสิบ โอเคนะครับตรงนี้ ปัญหาที่ตรวจพบนะครับ ตรวจพบว่า เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ร้อน ตัวนี้ reed switch ครับ reed switch ก็คือเมื่อมีแรงดันน้ำผ่านเข้ามา จะทำให้ไปดัน แม่เหล็กครับที่อยู่ในนี้ ดันให้ reed switch ข้างในต่อกันแม่เหล็กจะขึ้นมา reed switch จะดูดต่อกันเพื่อ เปลี่ยนสถานะจาก เอ็น โอ Contact เป็น เอ็น ซี ต่อให้วงจรทำงานนะครับ โอเคตรงนี้ ปกติจะต้องไม่ต่อกันนะครับพอต่อกันปุ๊บก็เหมือนกับบายพาสระบบ ไม่มีน้ำก็ทำงานได้ซึ่งเป็นอันตรายกับหม้อต้มตรงนี้ หม้อต้มตรงนี้จะต้องมีแรงดันน้ำผ่านตลอดครับแรงดันน้ำที่เหมาะสม ปัญหาของตัวนี้ก็คือว่า เจ้าของครับ ลืม ปิดน้ำเสร็จแล้วลืมปิดเครื่องทำน้ำอุ่น ทำให้เครื่องทำน้ำอุ่นนี้ร้อนจัดครับ ร้อนจัดครับ ผลที่ตามมา ดูนะครับผลที่ตามมา ตรงนี้เป็นคราบ เซรามิกตรงนี้ต้องสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็คือเคส หรือแท่งเหล็กที่หุ้ม ที่หุ้ม ลวดตัวนำตัวนี้ ลวดนิโคม เป็น ลวด ที่มีความต้านทานสูงครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจะเปลี่ยน พลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานความร้อนครับ จะต่างจะต่างจากสายไฟนะครับ สายไฟสายทองแดงสายอลูมิเนียมของเราที่อยู่ในนี้ จะมีค่าความทานต่ำ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจะวิ่งผ่าน จากขั้วนี้ไปขั้วนี้ได้ต่างกันกับ ขดฮีตเตอร์นะครับขดฮีตเตอร์นี้ ความต้านทานจะสูง เลยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อนและให้ความร้อนกับหม้อต้มตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่ จะไปดูอาการเสียของเครื่องนี้ ผมจะให้ดู เครื่องทำน้ำอุ่น ครับ ตรงนี้ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นชนิดหม้อต้ม เป็นทองแดงนะครับ สังเกตดูนะฮะ สภาพของ ข้างในทองแดงยัง อยู่ในสภาพที่ดีครับ จุดต่อเซรามิกเป็นสีขาว ไม่มีคราบ ร่องรอยของความร้อน ข้างในเหมือนตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ดูข้างในนะฮะ มีเบรกเกอร์คอยตัดระบบอีกรอบนึง แล้วอุปกรณ์ข้างในค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ตัวนี้ใช้งานมาประมาณ เกือบยี่สิบปีนะครับประมาณสิบ สิบเก้าปี สภาพยังใช้งานได้ปกติ ตรงนี้จะเป็น pressure switch นะครับ ต่างกับตัวเมื่อกี้ที่เป็น reed switch pressure switch อาศัยแรงดันน้ำถ้าแรงดันน้ำมากก็จะดัน pressure switch micro switch ให้ต่อ ถ้าแรงดันน้ำค่อยจะไม่ทำงานครับเพื่อป้องกันฮีเตอร์ ร้อน ร้อนกว่าปกติ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ สภาพของเครื่องทำน้ำอุ่นที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ สภาพค่อนข้างดี อุปกรณ์ control อุปกรณ์ สาย จุดต่อทุกอย่าง อยู่ในสภาพดีไม่เกิดความร้อนนะครับสังเกตดูจะไม่เกิดความร้อน ดูจาก สายยังอ่อนอยู่นะครับมีความยืดหยุ่น ไม่แข็ง สายจะไม่แข็งเหมือนเหมือนตัวที่เจอความร้อนมาครับ ตรงนี้สายจะแข็งสายจะกรอบ สายจะแข็งสายจะกรอบ และ มีโอกาสที่จะลงกาวสูง ครับต่อไปผมจะมา วัด ค่าความต้านทานนะครับ ระหว่าง หม้อต้มของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ว่าตัวที่ปกติ มีค่าอย่างไรและตัวที่ผิดปกติมีค่าอย่างไรนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสายกราวนะครับเป็นสายกราว สายกราวเทียบกับกราว ครับ ค่าที่ได้นะครับต่อกันเอาตัวเลข กลมๆนะครับไม่ได้อ่านค่า แล้ววัดเทียบกับ ขดลวดฮีเตอร์นะครับ จะต้องเป็น infinity หรือครับหรือ มีค่าความทานที่สูงมากๆเนื่องจาก จะต้องไม่ลงกาวถ้าลงกาวก็เหมือนกับไฟ ออกมาพร้อมกับน้ำนะครับ ส่วนตัวที่มีปัญหานะครับ ส่วนตัวที่มีปัญหาเทียบกับกราวครับ ตรงนี้เทียบกับกราว ค่า ขึ้นนะ แล้วทีนี้มาดูขดลวดฮีเตอร์ ตรงนี้ค่าขึ้นด้วยครับมีค่าความทานเป็นโอห์มนะครับค่าโอห์ม ตั้งสองร้อย ขึ้นประมาณ สวิงนะฮะวิ่งอยู่ ค่าจะต้องเป็น infinity เลยครับ ตอนนี้แสดงว่าเครื่องทำน้ำอุ่น ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ปัญหาของ เครื่องทำน้ำอุ่น ตัวนี้นะครับ เกิดจาก มีการบายพาสอุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งที่เรียกว่า reed switch ครับ ตัวนี้ถ้าแรงดันน้ำไม่พอ ระบบจะไม่สั่งให้ทำงานครับ แต่มีการบายพาส หรือต่อสายคร่อมไว้สังเกตดูนะครับ พอต่อสายคร่อมตัวนี้ น้ำมีไม่มี ก็ทำให้ระบบทำงานได้ จนหม้อต้มได้รับความเสียหายนะครับ หม้อต้มได้รับความเสียหายยังไงดูสภาพทางกายภาพนะครับ ข้างในเนี่ยเป็น พลาสติกนะครับ ร้อนไปหมดละ ดู ขดลวดฮีเตอร์นะครับข้างใน ตรงนี้เซรามิก ก็มีคราบของ การไหม้ความร้อน ก็เลยทำให้ฮีเตอร์รั่วลงกราวครับ ดูสภาพครับตรงนี้ก็คือความร้อนเกิดจากจุดไหนไม่รู้ครับมีลูก เหมือนสะเก็ดเชื่อมเลยออกมา ดูนะครับตรงนี้ เทอร์โมสตัท พบร่องรอยความเสียหายเยอะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ เป็นคราบดันออกมาจากข้างในเลยนะครับข้างในฮีเตอร์เลย ดันออกมา ก็ จุดนี้สำคัญนะครับจะต้องสะอาด ไม่เป็นสภาพอย่างนี้ พร้อมจะลงกาวพร้อมจะดูดคนได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ฮะดู คราบน้ำรั่วออกมา ตอนนี้ถามว่ายังใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้ ถ้าคนใช้ไม่ระวัง ให้ความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสที่ ที่ไฟนะครับ ไฟที่ขั้วนี้ เข้าผ่าน ขดลวดแล้วออกไปครบวงจร มันจะไม่ออกไปครบวงจรตรงนี้ครับ มันจะรั่วครับผ่าน ผ่านฮีเตอร์ตัวนี้ แล้วทะลุผ่านเซรามิกสีขาวตรงนี้แล้วมาลงที่โครง แล้วมาลงที่โครงตรงนี้เลย มีโอกาสที่จะดูดคนได้มาก ผมต่อไป เราก็มาดู การทำงานจริงนะครับของ เครื่องทำน้ำอุ่นตัวที่ หม้อต้มค่าความทานต่ำพร้อมที่จะลงกาว ได้ตลอดเวลานะครับ เรามาดูกันว่าถ้าเรายังใช้ หม้อต้มที่ขดลวดฮีเตอร์ ไม่สมบูรณ์อย่างนี้จะเกิดเหตุการณ์อย่างไรขึ้น ติดตามนะครับ ครับ โอเค ผม on ไฟละ ไม่สามารถที่จะ on ไฟได้เนื่องจากเบรกเกอร์ทริป โอเคครับเมื่อกี้จำลองเหตุการณ์ให้ดูว่า ถ้าเราต่อ เบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี ซึ่งเป็นตัวป้องกัน ไฟรั่ว ถ้าตรวจพบ อย่างนี้จะทริปครับเนื่องจาก ที่เครื่องทำอุ่นเราต่อระบบกาวไว้เรียบร้อย ตอนนี้ ที่ เบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี trip เนื่องจากว่าผมต่อระบบกาวไว้เรียบร้อย แต่การทดลองนี้ผมจะถอด กราว ที่พ่วงไป ออกนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันถอดยากนะฮะผมเลยถอดจากจุดพ่วงออกเพื่อที่จะให้เราสั่งเดิน ให้เราสั่งสตาร์ท หรือจ่ายไฟเข้า ฮีเตอร์ของหม้อต้มตัวนี้ได้ โอเคนะครับเดี๋ยว on อาร์ ซี ซี บี หรือเบรกเกอร์ป้องกันไฟดูดตัวนี้ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สามกด on โอเค ไฟทำงานแล้วครับ มีกระแสขึ้นนะครับ กระแสขึ้น สิบสามจุดเก้า ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดน้ำนะครับสังเกตดูผมไม่ได้เปิดน้ำ ได้ยินเสียงไหมครับ อ่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหม้อต้มไหม โอเค น่ากลัวมากครับตอนนี้ น้ำดันออกมา ควันขึ้นฮะ จะสังเกตเห็นควันขึ้น ตอนนี้ผมต่อสายออกไป มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเหม็นไหม้ออกมา ตอนนี้ผมจะหรี่ไฟลง หรี่ กระแสลง เห็นไหมครับ เห็นควันขึ้น นี่ก็คือว่าขดลวดฮีตเตอร์ได้รับความเสียหายเนื่องจาก ข้างในไม่มีน้ำ ตอนนี้ผมลดกระแสลงมาเพื่อไม่ให้ขดลวดฮีตเตอร์ โอ้โห ดูควันขึ้นฮะ ควัน ตอนนี้ควันขึ้น ตอนนี้ขออนุญาตที่จะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้มีควันขึ้น เรามาลองจับอุณหภูมิดูนะครับ โอ้ ไม่ได้เลยฮะ ตอนนี้ ตัวยิงเทมผม ตัววัดอุณหภูมิผม ขึ้นคำว่า high การทดลองเมื่อกี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตอนทดสอบตอนแรก ตอนนี้เครื่องยิงถูกความร้อนเยอะ หรือเปล่า โอ้โห ร้อนจัดเลยครับ ร้อนจัด จับไม่ได้ ตรงนี้ก็ร้อนฮะ ตรงฮีเตอร์นี่ร้อนมาก อุณหภูมิ เกินร้อยองศาแน่ เครื่องทำอุ่นเครื่องนี้ สรุปก็คือ จะให้เลิกใช้งานนะครับ ให้เลิกใช้งาน ตอนนี้ความเสียหายหลังจากที่เราใช้นะครับ ดูนะครับ คราบดำนะครับ คราบดำๆดันขึ้นมาจากข้างในนะครับ จากข้างใน รอยไหม้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ รอยไหม้ คราบไหม้ เหล็กไหม้ แล้วก็สะเก็ดครับ สะเก็ด เหมือนสะเก็ดเชื่อมครับ มากขึ้นมากขึ้น โอเค อาการนี้นะครับ ถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นร้อนแล้วไม่ตัดอาการแบบนี้ ผู้ใช้จะรู้ได้ยังไงนะครับ ตอนอาบ มีอาการ แสบๆคันๆนิดๆนะครับ คือช่วงนั้นค่าความต้านทานของ ขดลวด อาจจะ ยังสูงอยู่ แต่มีไฟลีกออกมาบ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้นะครับ ค่าความต้านทาน ไม่ถึงสองร้อยโอห์มละ บางช่วง บางขณะอยู่แค่สิบกว่าโอห์มแค่นั้น เหมือนไฟวิ่งผ่านออกมาได้แล้ว ไฟจะวิ่งผ่านออกมากับน้ำนะครับ ตอนนี้ ให้ยกเลิกการใช้งานทันทีนะครับ ยกเลิกการใช้งานทันที นี่คือผลเสียของ การที่เรา บายพาสหรือ บายพาสหรือต่อคร่อมอุปกรณ์ ที่เรียกว่า reed switch หรือสวิตช์ ที่ใช้แรงจับแรงดันน้ำนะครับ ต้องไม่ทำนะครับ อย่างนี้ต้องไม่ทำเพื่อ เพื่อรักษาไม่ให้หม้อต้ม ขดลวดฮีเตอร์ร้อนลักษณะนี้ครับเป็นสีน้ำตาลละร้อนตอนนี้ร้อนจัดมากจับไม่ได้เลยครับใช้งานไม่ได้แล้วตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า บ้านที่ผมจำลองให้ดูก็คือ ทำไม เบรกเกอร์ถึงไม่ตัด ทั้งๆที่ บ้านก็มีแผงจ่ายไฟหรือคอน sumer อย่างนี้นะครับ เหตุผลที่เบรกเกอร์ไม่ตัด อาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้ต่อสาย ground ครับ เราไม่ได้ต่อสาย ground ไว้ หรือต่อสาย ground ไว้ก็จริง แต่ว่าสาย ground หลุดครับ หรือค่าความต้านทานของสาย ground มีค่าสูงเกินไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ต่อไป คลิปต่อๆไปนะครับเราจะ มาดูกันว่า ค่าความต้านทานของ สายกราว ควรจะ มีค่าเท่าไหร่ สายกาวจะต่ออย่างไรถึงจะปลอดภัยและการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่น ในหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ควรตรวจเช็คที่จุดใดบ้างนะครับ อุปกรณ์ ที่เป็นระบบ safety หรือระบบป้องกัน เช่น reed switch หรือเทอร์โมสตัตตัวตัดอุณหภูมิเมื่อเกิดความร้อน ต้องตัดนะครับ สังเกตดูต้องตัดไม่ใช่ปล่อยให้ความร้อน ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ขดลวดฮีเตอร์จะต้องได้รับการ ป้องกันจากเทอร์โมสตัต ถ้าอุณหภูมิสูงตัวนี้จะเป็นตัวสั่งตัดนะครับ สั่งตัดไม่ให้จ่ายไฟเข้าระบบได้อีก ห้ามบายพาสนะครับอุปกรณ์ชุดนี้ ถ้าจะเปลี่ยนขอเอาระบบเก่าคืนมาให้ครบ ตรวจเช็คสายไฟด้วยนะครับหลังจากที่เปลี่ยนหม้อต้ม ตรวจเช็คสายไฟตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกอย่าง ให้เรียบร้อย แต่ ถ้าให้แนะนำนะครับแนะนำให้ซื้อเครื่องใหม่ สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นอีกตัวนะครับที่มีปัญหาปัญหาเดียวกันครับ ก็คือตรง reed switch reed switch ไม่ต่อเมื่อมีแรงดันน้ำ ก็เลย บายพาสอุปกรณ์ไว้ ปัญหาตามมาก็จะเป็นปัญหาเหมือนตัวนี้ คือขดลวดฮีเตอร์ไหม้ แต่ตัวนี้ค่อนข้างดีนิดนึงก็คือ เทอร์โมสตัตที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงถึงประมาณผมลองดูนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศา ตัวนี้สั่งตัด สั่งตัด ไม่จ่ายไม่ให้จ่ายไฟเข้าหม้อ ไม่ให้จ่ายไฟเข้าขดลวดฮีเตอร์ ค่อนข้างปลอดภัย ตัวนี้ยังทำงานได้นะครับ ไอ้ reed switch นี้ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราก็หาอุปกรณ์ที่เรียกว่า pressure switch นะครับ หรือสวิตช์แรงดันน้ำมาต่ออนุกรมเข้าไปเพื่อตัดวงจรในเวลาที่เราปิดน้ำนะครับ วงจรจะต้องดับไม่จ่ายไฟเข้าฮีเตอร์ หรือเมื่อแรงดันน้ำไม่ถึงนะครับฮีเตอร์จะต้องไม่ทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ฮีเตอร์ไหม้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ความร้อนยังไม่หายนะครับ ความร้อนยังไม่หาย ก็จบไปนะครับสำหรับการตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับวันนี้ หน้าหนาวก็ใกล้เข้ามานะครับ ปลายฝนต้นหนาวละ ก็ตรวจเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับใช้งานในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ตรวจเช็คเบรกเกอร์ อาร์ ซี ซี บี อี แอล ซี บี ในสภาพที่พร้อมใช้งาน test ระบบทริป เช็คสาย ground เช็คจุดต่อ เช็คฮีตเตอร์ เช็คเซรามิกนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนที่เรารักนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อๆไปจะเป็นการตรวจเช็ค เครื่องทำน้ำอุ่นอาการต่างๆนะครับ เช่นเครื่องทำน้ำอุ่น เปิดน้ำเข้าไปแล้วทำไมไม่ร้อน เป็นที่ไหนมั่งครับ เป็นที่ไตรแอกหรือเทอร์โมสตาททริปแล้วยังไม่ได้ reset หรือแผงจ่ายไฟ หรือตรงไหนก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีการตรวจเช็คนะครับ ค่า ground ของระบบบ้านเราว่ามีค่าความต้านทานอยู่ใน range ที่ปลอดภัยไหมครับ range ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดนะครับ ไม่เกิน ห้า โอห์ม เราจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับ ต้องใช้สายขนาดเท่าไหร่ ก็ให้ช่างนะครับ ให้ช่างเช็คให้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลาหรือไม่มีความชำนาญ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ